ครับ สวัสดีคุณลูกค้านะครับที่กำลังเข้าสู่การรับชมการสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ของบริษัท TMS Sport ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทของเราได้พัฒนาแอปพลิเคชัน แล้วก็วางจำหน่าย แล้วก็ให้คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะครับ โดยการใช้งานของเรานะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ พอหลังจากเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วเราก็จะมีปุ่ม Start แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ ภายในข้างในตัว Windows หน้าต่างตัวนี้นะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นรายการสินค้าที่มีอยู่ในสต็อกของร้านค้าของเรานั่นก็คือมีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลยิงธนูเรื่อยไปจนถึงจักรยานวิ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการปุ่ม button ยกเลิกการซื้อสินค้านั่นก็มีให้คลิกกดเช่นเดียวกัน คุณไม่ต้องการสั่งซื้อนะครับ ต่อมาฝั่งขวานะครับ จะเป็นการใช้ตะกร้าสินค้าของคุณว่าคุณสั่งซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ราคารวมของราคาสินค้าทั้งหมดเราก็มีขึ้นให้ดู หากคุณไม่ต้องการราคารายการสินค้าคุณก็สามารถที่จะกดล้างตะกร้าสินค้าได้รวมไปจนถึงการชำระเงินนะฮะ ต่อมาสาธิตการใช้งานง่าย ๆ หากสมมุติว่าคุณต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการกีฬา เช่น อุปกรณ์กีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราจะมี detail ขึ้นมาให้ขึ้นเป็น pattern รูปแบบนะครับ ประเภทสินค้าเราจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับ สมมติว่าต้องการเสื้อกีฬาฟุตบอลทีมบาร์เซโลนานะครับไนกี้ก็มีรายละเอียดสินค้าเป็นสินค้าระดับสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีช่วยระบายความชื้นและก็ลดกลิ่นเป็นสัญญาที่ดีนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะฮะสนใจก็สามารถคลิกได้ แต่ตอนนี้ปริมาณในสต็อกเรามี 50 ชิ้น ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับ ก็กดใส่ตะกร้าสินค้าเรียบร้อยครับ เป็นการสั่งซื้อสินค้าที่ง่ายสะดวกและรวดเร็วมากเลยครับ ต่อมาลูกฟุตบอลครับ ถ้าสนใจแล้วก็สามารถกดซื้อได้เลยนะฮะรายละเอียดก็ขึ้นนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตด้วยยางธรรมชาติ 100%นะฮะราคาตอนนี้ 1,000 บาทนะฮะอยู่ในสต็อกของเรา 69 ชิ้น ก็กดใส่ตะกร้าสินค้า 1 รายการเลยครับ ตอนนี้เรามาตรวจสอบยอดรายการของเรานะฮะมี 2 รายการนั่นเองราคา 3,300 บาทนะครับ ยังไม่พอใจนะครับหาซื้อสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นแบดมินตันนะฮะสนใจการออกกำลังกายนะฮะซื้อรองเท้านะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ กดใส่ตะกร้าสินค้าเลยครับผมเรียบร้อยครับ เป็นการใช้งานที่ง่าย ยังมีไม้แบตนะครับ ก็กดเข้าไปเพื่อการเลือกซื้อ เขาบอกว่ารายละเอียดเป็นไม้แบตคุณภาพสูง ผลิตจาก คาร์บอนไฟเบอร์ดีนะครับ ราคาถูกๆครับ 1,490 บาท อยู่ในสต็อกสินค้าของร้านของเรา 30 ชิ้นนะครับ ซื้อไปเลยครับ ยังมีอีกเยอะ กดใส่ตะกร้าสินค้าเรียบร้อยครับผม ทีนี้ยังมีลูกนะครับ ลูกแบดมินตันนะฮะ ก็สามารถที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณผู้ลูกค้าสนใจนะครับยังไงก็ไปดูรายการต่อไปเลยนะครับสนใจเทควันโดหรือจักรยานสนใจว่ายน้ำตอนนี้ขาดแว่นตาว่ายน้ำก็เลยสนใจซื้อครับคลิกเข้าไปที่ราคา210 บาทถูกมากเลยกดใส่ตะกร้าสินค้าครับเรียบร้อยครับ โอเคสมมติว่าพอใจในการจัดซื้อสินค้าแล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,090 บาทนะครับกดชำระเงินครับ โอเคถ้ายังไม่พอใจดูจากสรุปบิลแล้วกลับไปซื้อใหม่ได้นะครับว่ายน้ำยังขาดชุดครับโอเคกดใส่ตะกร้าสินค้า เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการกดชำระเงินนะครับ ต่อมานะฮะ ราคารวมนะตอนนี้ 6,980 บาทยืนยันการชำระเงินเพื่อการซื้อนะครับ เรียบร้อยครับก็เป็นการสั่งซื้อที่สะดวกรวดเร็วง่ายนะครับในท้ายที่สุดนี้นะครับบริษัท TMS Sport นะครับขอขอบคุณที่เลือกใช้บริการการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กับเรานะครับทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกลับมาใช้บริการกันอีกครั้งแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store นะครับสำหรับวันนี้บริษัทของเราลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ